ผมจะมาสอนวิธีการลงมันให้ น้องครับ น้องๆในค่ายมวยครับ มา ลงมัน หนึ่งสองเฮ้ยโดนน้ำหลบเวฟ นี่ก็โดนดิเวฟดิ ต่ำต่ำกว่านี้ แล้วต่อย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  เฮ้ย เอากูลองต่อย ต่อยมาต่อยมา หนึ่ง สอง สามมา
ฮุกฮุก
ฮุกดิ หนึ่ง โอ้ยสัตว์ หนึ่ง ลอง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  หนึ่ง หนึ่ง
รัวพี่รัว แกล้งแกล้งครับแกล้ง
ตายแล้วกูเป็นตัวไปอีกเหรอ